สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์นะครับจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับวันนี้ก็อาจจะ ผิดแปลกไปนิดนึงครับยังอยู่ในชุดกากี พอดีหนังสือที่ผมเขียนเมื่อปี 2541 ทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดนะครับมาพอดีนะครับมาพอดีเดี๋ยวก็จะเอามารีวิวให้ พี่ๆน้องๆนะครับลองทำดูครับจากที่ผมทำแล้วได้ผลเป็นที่ประจักษ์นะครับทำให้ทุเรียนออกดอกและออกยอด ลดปัญหารูปหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวช่วงขณะที่ลูกเท่าไข่ไก่เท่าแก้วครับลองทำดูครับทำไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนในฤดูหรือว่านอกฤดูนะครับทำได้ทั้งนั้นนะครับทั้งมือใหม่มือเก่าครับไม่ยุ่งยากสูตรนี้นะครับ จะเอามารีวิวครับทั้งหมดการทำทุเรียนนะครับ ให้ออกดอกและออกยอดครับไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับใครๆก็ทำได้นะครับ คือสูตรนี้ผมทำมา ครั้งแรกครับปี 2541 นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมทุเรียนออกดอกยอดพร้อมกัน ขายเดือนวันที่ 10 ธันวา 2541 นะครับกิโลละ 90 บาทครั้งแรกแล้วก็ได้แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นที่ได้ผลเป็นที่ประจักษ์เลยก็เขียนหนังสือออก เล่มนี้ออกมานะครับเพื่อให้พี่ๆน้องๆได้ทำครับการทำแต่ละสวนแต่ละสูตรอาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงกันนะครับการทำทุเรียนนอกฤดูนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวดูกันครับ ครับผมจะไม่พูดเรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ ยาใช้เคมีนะครับให้ท่านใช้ตามข้างฉลาก ก็แล้วกันนะครับตามสัดส่วน จะเพิ่มหรือจะลดนะครับท่านดูข้างฉลากแล้วกันครับผมจะไม่พูดอย่างนี้นะครับใช้ตามข้างฉลากนะครับ คือการทำทุเรียนนะครับไม่มีคนเก่ง นะครับเชื่อผมเถอะนะไม่มีคนเก่งสำหรับวงการทุเรียนนะครับถ้ามีคนเก่งแล้วครับทุเรียนไม่ป่วยไม่ตายไม่เป็นโรคนะครับ ส่วนผมก็ยังมีป่วยมีตายมีเป็นโรคนะครับไม่มีคนเก่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ การรีวิวครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วครับบำรุงต้นเตรียมความพร้อมนะครับ หลังการเก็บเกี่ยวครับจำเป็นต้องบำรุงต้นทุเรียนให้สมบูรณ์ ใส่ปุ๋ยทางดินเช่น633หรือ15 15 15หรือบวก15 00หรือบวก30 00ตัวหนึ่งตัวใดนะครับคือสมมุติว่า633บวกกับ30 00นะครับหรือ15 15บวกกับ15 00ก็ได้ครับอย่างหนึ่งอย่างใดบวกกันครับ คือ จะทำให้ ทุเรียนออกยอดเร็วกว่าที่เราใช้สูตรเสมอหรือว่าสูตรเดียวนะครับเพราะว่า15 00หรือว่า30 00เนี่ยมีไนโตรเจนสูงจะทำให้ออกยอดเร็วกว่าจาก ที่ทดสอบมานะครับ การฉีดพ่นทางใบด้วยกรดอะมิโนสาหร่ายแคลเซียมโบรอนปุ๋ยน้ำจิ๊บปุ๋ยเกล็ด15 00 30 20 10หรือสูตรเสมอก็ได้นะครับ สาหร่ายนะครับบางตัวมีจิ๊บผสมอยู่นะครับมีจิ๊บผสมอยู่แล้วนะครับท่านก็ไม่ต้องผสมสาหร่ายบางตัวไม่มีจิ๊บผสมมานะครับต้อง เอาจิ๊บช่วยผสมหน่อยนะครับการที่เราใช้จิ๊บผสมเพื่อให้ใบทุเรียนนะครับมีความสมดุลนะครับมีความสมบูรณ์ ออกยอดพร้อมกันนะครับการที่เราใช้จิ๊บนะครับ จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้นะครับจะออกยอด พร้อมสม่ำเสมอกันนะครับการใช้จิ๊บบวกสาหร่ายครับ การใส่ปุ๋ยนะครับอย่าให้ใบแก่นะครับช่วงเป็นใบเพสลาดเนี่ย เราใส่ปุ๋ยเลยนะครับอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใส่ตอนนี้อีก15วัน20วันพอดีใบแก่เหมือนกับทางฝามือที่ผมจับอยู่ครับจะได้กินทันทีแต่ว่าถ้าเรารอให้ใบแก่เหมือนฝามือแล้วครับมันจะยืดเวลาออกไปอีกครับการกินใช้เวลาเป็น20วันนะครับจะทำให้การออกยอดช้า เราเลยการทำให้กินยอดต่อให้กินอาหารให้ออกยอดออกต่อเนื่องนะครับเราใส่ช่วงเป็นใบเพสลาดนะครับไม่ต้องรอให้ใบแก่ใส่ปุ๋ยสูตรทางดินนะครับ633หรือสูตร15 15หรือสูตร15 00หรือ30 00บวกกันครับ2อย่าง อันหนึ่งอันใดก็ได้ครับเพื่อกระตุ้นให้ ออกยอด ได้เร็วนะครับเพราะว่ามีไนโตรเจนสูงนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนที่เราใส่อันแรกนะครับครั้งแรกครับ ก็กรดอะมิโนสาหร่ายจิ๊บแคลเซียมโบรอนนะครับปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ด สูตร15 00หรือสูตร30 00หรือสูตรเสมอก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่เราใส่สูตรหนึ่งสูตรใดนะครับ ถ้ามีตัวหน้ามากเนี่ยจะทำให้ออกยอดเร็วครับถึงแม้จะเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ ก็แบบนี้นะครับเราไม่ต้องรอให้ใบแก่อย่างฝ่ามือผมนะครับ ใบแก่อย่างนั้นมันจะ การกินมันจะต่อเนื่องถ้าคุณใส่ปุ๋ยครับแล้วก็รดน้ำไม่ทุกวันไม่ดินไม่มีความชุ่มชื้นเป็นเดือนก็ไม่ได้กินนะครับการใส่ปุ๋ยต้องรดน้ำให้ต่อเนื่องนะครับรดน้ำให้ต่อเนื่องเพื่อจะ ทำให้ปุ๋ยเนี่ยซึมละลายลงในดินพืชก็ได้ดึงอาหารขึ้นทุเรียนก็ได้ดึงอาหารขึ้นไป ธาตุอาหารได้ไปเต็มที่นะครับถ้าปล่อยให้ขาดน้ำเป็นเดือนก็ไม่ได้กินนะครับผม อย่าให้ขาดน้ำครับ แตกยอดครั้งที่สอง หรือครั้งที่สามนะครับคือการทำไมถึงว่ามีครั้งที่ยอดที่หนึ่งยอดที่สองยอดที่สามคือบางครั้งเนี่ยทุเรียนถ้ามีความพร้อมมีความสมบูรณ์ครับ แตกยอดครั้งที่2ก็ฉีดสารแพคโคบิวตาโซนได้แล้วนะครับแต่หากใบไม่มีความพร้อมไม่มีความสมบูรณ์นะครับเราก็ ข้ามไปอีกยอดหนึ่งครับ เป็นใบที่3ครับ ใส่ใบเป็นเพสลาดนะครับช่วงเป็นใบเป็นสลาดใส่ปุ๋ยทางดินเร่งดอกครับเช่นสูตร3 4 5หรือ8 24 24หรือไม่ใส่ก็ได้ ครับทางดินเร่งดอกนะครับเพราะผมไม่เคยใช้มา20กว่าปีแล้วปุ๋ย ฟอสฟอรัสอย่างนี้ครับไม่ได้ใช้มานานแล้วครับ เมื่อ ใบเป็นเพสลาดช่วงระยะนี้นะครับฉีดสารแพคโคบิวทาโซนเพื่อกระตุ้นเสริมสร้างตาดอกตามสัดส่วนของต้นเล็กกับต้นใหญ่คือต้นเล็กอ่ะเราใช้อัตราน้อยนะครับ ถ้าหากเป็นต้นใหญ่ก็เราใช้ก็อัตราสารที่เพิ่มขึ้นไปนะครับเพราะว่าระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่เนี่ย ใช้สารไม่เท่ากันนะครับ รดน้ำเป็นปกตินะครับ 20-25 วันนะครับ เมื่อฉีดสารแพคโคเบตาโซนนะครับก็รดน้ำนะครับรดน้ำ 20-25 วันนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับฉีดพ่นทางใบ ครับเสริมสร้างตาดอกด้วยกรดอะมิโนครับแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอน แมกนีเซียมปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเกล็ดสูตร 15 2 17นะครับถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับอันนี้คือ 15 2 17เป็นหน้าแล้งครับถ้าเป็นหน้าฝนให้เปลี่ยนมาใช้ 0 4 2 56ครับ เมื่อฉีดสารแพคโคเบทาโซนแล้วนะครับรดน้ำ 20-25 วันนะครับแล้วก็ หยุด น้ำแต่งแขนงกวาดโคนหรือว่าตัดหญ้านะครับเพราะว่า 20-25 วันเนี่ยช่วงนั้นน่ะ ทุเรียนก็เริ่มจะ ออกดอกอยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับเริ่มออกดอกการที่เราฉีดสารแล้วดอกออกเร็วนะครับคือการเราที่เราใช้สารมากเกินความจำเป็นจากที่หลายๆท่านบอกว่าฉีดสารแล้ว 20 วันเนี่ยนะครับ ทุเรียนออกดอกเริ่มออกดอกแล้วอันนั้นใช้สารมากครับจากที่ทดสอบมานะครับถ้าเป็นปกติแล้วนะครับถ้าฉีดเราไม่เน้นเรื่องสารเยอะ อยู่ประมาณที่ 30-45 วันนะครับเราใช้สารอัตราที่น้อยๆการที่เราใช้สารแมคโครเยอะๆจะทำให้ต้นป่วยต้นโทรมต้น ตายง่ายนะครับป่วยง่ายนะครับ การที่เราใช้สารเยอะๆนะครับไม่แนะนำให้ใช้สารเยอะๆการใช้สารนะครับการใช้สารน้ำนะครับไม่แนะนำให้ใช้สารผงสารผงก็ใช้ได้นะครับคือสารผงเนี่ยจะถูกกว่าสารน้ำอีกเท่าตัวนะครับ เพราะว่าสารน้ำเนี่ยครับการละลืมการละลายการดูดซึมนะครับจะได้เร็วกว่าสารผงครับ การฉีดสารแมคโครต้องคอยกวนนะครับนะคอยคนถึงแม้จะเป็นสารน้ำก็ต้องคอยกวนครับคอยคนให้สารเนี่ยเข้ากันนะครับ ไม่ให้สาร ตกตะกอนอยู่ก้นถังนะครับเราก็พยายามกวนคอยคนนะครับ เมื่อครบกำหนดนะครับ ทุเรียนเริ่มออกดอกแล้วครับ 35-45 วันนะครับหากฝนไม่ตกนะครับฝนแรงทุเรียนก็จะออกดอกนะ ระยะนี้นะครับระยะตาปูนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับถ้าฝนตกอาจจะเลื่อนนะครับอากาศ ไม่เอื้ออำนวยก็อาจจะเลื่อนไปนะครับอยู่ที่สภาพอากาศการที่ทำให้ทุเรียนออกดอกครับเมื่อเห็นทุเรียนออกดอกระยะนี้นะครับ ตาปูนะครับระยะนี้นะครับท่านรีบใส่ปุ๋ยเลยนะครับรีบใส่ปุ๋ยทางดินสูตรเหมือนเดิมครับเหมือนสูตรทำยอดนะครับ633หรือ15 15 15 00หรือ สูตร15 15 15นะครับหรือสูตร10 30 00นะครับเพื่อเร่งยอดเพื่อเร่งให้ออกยอดนะครับรดน้ำให้มากนะครับสำคัญมากครับทุเรียนการที่จะทำให้ออกยอดนะครับน้ำเป็นปัจจัยหลักนะครับน้ำเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ ออกยอดง่ายนะครับจะไม่มีการคุมยอดนะครับสูตรนี้นะครับสูตรทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดจะไม่มีการคุมยอดนะครับ การที่เราทำ แบบนี้ครับจะช่วยลดปัญหาลูกหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวนะครับ ขณะที่ลูกเท่าไข่ไก่ลูกเท่าแก้วนะครับจะทำให้ ลดปัญหาได้จริงนะครับทำให้ทุเรียนออกดอกยอดพร้อมกันนะครับฉีดพ่นทางใบด้วยกรดอะมิโนสาหร่ายจิ๊บแคลเซียมโบรอนปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ด ครับ13 0 46ครับหรือ สูตร15 0 0ก็ได้ครับตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าสูตรเสมอก็ได้ครับครับยาเชื้อรายาฆ่าแมลงอันนี้ก็ท่านก็ต้องพิจารณาเองนะครับ เพราะว่าเราไม่มีการคุมยอดนะครับสูตรนี้ครับสูตรทำให้ออกดอกออกยอดนะครับรดน้ำให้มากนะอย่าเสียดายค่าไฟผมจะเน้นเรื่องไฟเรื่องน้ำครับทุเรียนถึงแม้ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเมื่อเจอน้ำก็ออกยอดนะครับนะน้ำเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ทุเรียนออกยอดนะครับถึงแม้คุณจะมีปุ๋ยมียาดีเงินดีครับอาหารดีแต่ถ้าไม่มีน้ำจบนะครับต้องรดน้ำช่วยรดน้ำนะครับเป็นปัจจัยหลักสำคัญมากครับการทำทุเรียนให้ออกดอกออกยอดนะครับ ดอกทุเรียนเริ่มบานนะครับก่อนทุเรียนดอกเริ่มจะบานนะ7 ถึง 10 วันครับท่านใส่ปุ๋ยนะครับ3 4 5หรือ15 5 20นะครับเพราะว่า เราใส่ปุ๋ยก่อนดอกบานนะครับเวลาดอกบานหมดแล้วครับมันจะได้กินทันทีเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับทุเรียนดอกบานก็อย่างน้อย10 ถึง 15 วันนะครับถ้าทุเรียนไม่ได้แต่งดอกให้สม่ำเสมอ ถ้าทุเรียนแต่งดอกสม่ำเสมอก็ประมาณ7 ถึง 12 วันนะครับจะไม่เกินนั้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่แต่งดอกใช้เวลาบานประมาณ15 วันถ้า15 วันเนี่ย เราใส่ปุ๋ยไว้พอดีเลยนะครับใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับใส่ปุ๋ยรดน้ำ ดอกบานหมดนะพอ15และ20ประมาณ20 15 20 วันตั้งแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับทุเรียนก็จะได้กินปุ๋ยทันที ครับไม่เสียเวลานะครับไม่ขาดช่วงนะครับแต่ว่าถ้ารอให้ ดอกบานหมดแล้วนะครับดอกบานหมดแล้วมาใส่ปุ๋ยก็ช้าไปเกือบ20 วันนะครับจะทำให้การกินอาหารของพืชไม่ต่อเนื่องนะครับเราใส่ก่อนใส่ดักไว้ก่อนนะครับ ดอกใต้โคนนะครับนะ บางท่านเนี่ยดอกบานหมดแล้วเกี่ยวกวาดดอกที่หล่นลงมาครับทิ้งหมดครับอันนี้ครับเป็นอาหารที่ดีนะครับเป็นอาหารครับสมบูรณ์นะครับที่ดอกที่ใบนะครับเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีนะครับ ผมไม่เกี่ยวผมไม่คลาดทิ้งนะครับไม่ทิ้งนะครับเวลาเราฉีดยาฆ่าเชื้อราก็จะหล่นลงมานะครับ ทับก็เป็นฆ่าเชื้อราไปในตัวเลยนะครับบางท่าน กวาดทิ้งหมดครับอาหารดีๆทั้งนั้นนะครับนะปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับ ธาตุอาหารอย่างดีนะครับ กลัวบางท่านกลัวเป็นเชื้อรานะครับ กวาดทิ้งหมดก็เราฉีดยาฆ่าเชื้อราลงไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ไม่มีปัญหาครับอันนี้ ความเห็นส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่ความพึงพอใจอันนี้นะครับ ก็ฉีดพ่นทางใบนะครับยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะครับกรดอะมิโนแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมนะครับเมื่อทุเรียนออกดอก แล้วออกยอดแล้วนะครับท่านดูฝามือนะครับดูฝามือนะครับใบเริ่มเป็นเพสลาดเริ่มแก่ดอกก็เราก็เริ่มบานพอดีนะครับดูภาพฝามือนะครับดูภาพฝ่ามือ ดอกกำลังบานใบเริ่มเป็นสลาดเราก็ได้ไงเขียวเข้มนะครับ ปุ๋ยเกรด13 0 16ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยไฟ ยาฆ่าเพลี้ยไฟนะครับอย่าชะล่าใจนะครับก่อนดอกบาน7วัน5วัน7วันต้องฉีดยาฆ่าเพลี้ยไฟนะครับ เพื่อป้องกันเพลี้ยไฟครับตอนนี้ระบาดหนักนะครับ ใช้ตามนี้เลยครับจนใช้สูตรนี้ไปจนกว่าจะตัดลูกนะครับก่อนที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับสูตรนี้นะครับแคลเซียมกรดอะมิโนแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ด13 0 16ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยไฟนะครับ ยาฆ่าเชื้อราอันนี้ก็ท่านก็ปรับปรุง เอาเองนะครับผมก็จะไม่พูดเรื่องยาพวกยาฆ่าแมลงนะครับ คือเราลดปัญหานะครับลูกหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวนะครับปกติแล้วพอทุเรียน อายุได้ 50-60 วันเนี่ยจะออกยอดใหม่เพราะทุเรียนเป็นพืชอ่อนไหวนะครับจะออกยอด 60-75 วันออกยอดใหม่นะครับ แต่เราทำให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับ ช่วง จังหวะนี้ช่วงนี้เป็นหางแย้ใบเริ่มแก่ก็ออกยอดใหม่ไม่ทันนะครับ นี่คือการทำทุเรียนให้ออกดอกออกยอดครับ เมื่อทุเรียน ลูกอายุได้ 35-45 วันนะครับ ตัดแต่ง ลูกครับ เมื่อลูกทุเรียนอายุ 40 ถึง 50 วันก็โยงนะครับตรงนั้นจะโยงลูกนะครับ จริงๆแล้ว 35-45 วันก็โยงได้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับอันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจครับ การฉีดพ่นนะครับทางใบยังเหมือนเดิมครับ ยาฆ่า เชื้อรายาฆ่าแมลงครับ ตอนนั้นลดลงเพิ่มขึ้นก็ได้บ้างครับนะ ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ หรือ15 5 20อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับจะใช้สูตรไหนเพราะเป็นปุ๋ยขยายลูก เร่งลูกเร่งภูซะครับ ระยะกำลังดีนะครับลูกขนาดเท่าไข่ไก่เท่าแก้วนะครับนี่ขนาดนี้นะครับที่ชาวสวนทุเรียนทั้งมือใหม่และมือเก่าบางท่านนะครับกลัวนักกลัวหนาว่าทุเรียนจะออกยอดนะครับลูกขนาดทางซ้ายมือผมนี่นะครับ ถ้าเราทำให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันนะครับปัญหานี้ครับ ไม่เกิดแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ความสวยของลูก 90% นะครับ ยกเว้นแต่ต้นไหนที่เราทำแล้วมันไม่ออกยอดอาจจะมีการออกยอดมานะครับแต่ต้นไหนถ้าออกยอดมาพร้อมดอกและยอดพร้อมกันเนี่ยปัญหานั้นคงจะไม่เกิดนะครับ เมื่อทุเรียนลูกได้อายุ 75 แต่ไม่เกิน 80 วันนะครับใส่ปุ๋ยนะครับ 3 4 5 หรือ 15 5 20 ถ้าไม่มีก็สูตรเสมอก็ยังได้นะครับ เร่งภูครับ ขยายเนื้อ ให้ลูกใหญ่นะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเร่งภูขยายเนื้อเกิน 80 วันไปแล้วนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวครับไม่สมควรใส่นะครับหรือว่าท่านมีตังเยอะๆก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่า 80 วันกว่าไปแล้วนะครับ 80 กว่าวัน 90 วันแล้วนะครับท่านใส่แล้วอาจจะไม่ได้กิน จะไม่สร้าง ภูขยายเนื้อแล้วครับ เพราะว่า 80 กว่าวัน 90 วันนะทุเรียน 105 วันถ้าฝนแล้งก็ตัดได้ 105 วัน 110 วัน จากที่ผมเคยตัดมา 110 วันเองครับถ้าเราใส่เป็นแค่ 10 กว่าวันนะครับ อาจจะได้กินบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ทันแล้วนะคือ ถ้ามีตังค์เยอะๆก็ใส่ได้นะครับปุ๋ยสูตร ขยายเนื้อสร้างพูนครับ แต่ถ้าฝนตก ชุก หรือว่า มีความชื้นนะอาจจะเลื่อนไปนะท่านดูที่ความเหมาะสมแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านใส่สูตรอื่นได้นะครับมีอีกสูตรนึงคือสูตร 0050 เป็นปุ๋ยแป้งนะครับเป็นปุ๋ยแป้ง 0050 ใส่ได้นะครับถ้า 80 กว่าวันแล้วครับเพราะว่า จะไม่สร้าง ขยายภู ปุ๋ยนี้นะครับ 0050 จะไม่ขยายเนื้อแล้วนะครับแต่ถ้าคือ 0050 เนี่ยจะเป็น สร้างแป้งสร้างน้ำตาลสร้างความหวานเร่งสีนะครับสูตรนี้ได้นะครับ ถ้าสูตรขยายเนื้อขยายลูกเนี่ยจะไม่ขยายแล้วแต่ว่าถ้า 0050 ได้ครับ ใส่ได้สูตรนี้นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับท่านจะใส่ก็ได้นะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ทุเรียน ลูกทุเรียนอายุ100 วันถึง110 วันนะครับ ให้ใส่ปูนขาวนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อใต้โคนนะครับก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ หยุดใช้ยาฆ่าแมลง สถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสภาพอากาศนะครับเพราะว่าบางครั้ง110 วันก็ตัดได้แล้วครับ105 วัน115 วันนะครับอยู่ที่สภาพอากาศความเหมาะสมของอากาศเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับอาจจะให้ตรงเป๊ะไม่ได้นะครับบางทีอาจจะ เลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนลงนะครับอันนี้ การทำสูตรนี้นะครับ แต่ละสูตรแต่ละสวนอาจจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ คือสูตรใครสูตรมันพูดง่ายๆนะครับอาจจะแตกต่างกันไปนะครับสวัสดีครับ